สวัสดีนะครับผมมาต่อกัน EP 4ที่จะบอกว่าลงดันแสง บอกมันดิว่ารอคนลงดันอะ
ก็รอดิรีบๆขึ้นมา
กำลังเปิดอะไรโง่ๆเนี่ย เดี๋ยว EP 5ตีรอ EP 5ตีทาฟากาดิโคเตอร์รอครับไม่ใช่ตีอะไรแบบตีบอสรอไม่ใช่นะ ไม่ใช่ตีแบบตีรอคนนั้นคนเนี้ย
เข้าตอมล้อ
ไอ้ผู้ มันเข้าไอ้ผู้เร็วๆ
ไม่เป็นไร
มันเข้าไปแล้ว เข้าไป
แต่แรกกูยังไม่รู้เลย
สี่ตาโอ้โห
สี่ตาเหมือนกูเลยกูก็สี่ตา
เข้าไป นั่นแหละ กด ทุกคนแสงหมดแต่ผมนั่นไม่ใช่แสงนะ
มึงก็แค่พวกกระจอกงี่เง่าเฉย
แต่ก็สีเหลืองเหมือนกัน
รีบกดเด้
กดเร็วๆสิคนนั่นน่ะ โอ้มันจะกดยากกดเย็น
มันเข้าหลอดนี้ไหม ไม่เข้าหลอดนู้น
โอ้โหว่าและ
ตา
ตาแรกกับ ตาสองเราซื้อ ตาสามตาสี่นายซื้อ
ฉันซื้อมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ฉันทำไงได้
โอ้ว่าและ โอ้ยมันไม่กดสักทีเลย
กูกดเองไปเข้าหลอดนู้น รอแป๊บนึง
ไป นั่นแหละกด
สวย
โอเค กว่าจะได้เนาะ
ดันอะไรวะ
ดันแสง โอเคมาเฮ้ยเฮ้ยบักเดินเอง นี่อยู่ตรงนี้ ปั๊บ มาครับ ถ้าไปถึงบอสแสงนี่โอ้โหโหดมาก ตอนนี้ผลแสง 3-4คนลงดันครับ
เราจะมาถล่มดันแสงให้แหลกไปเลย
โอ้ยโคตรค้างอ่ะ เฮ้ยใครทำอะไรวะเนี่ย
เพราะมันมีแต่แสงอะล่ะ
ใครโทรศัพท์ค้างดูคลิปนี้ไม่ได้นะ โอ๊ย
ช่วยด้วยเขาโดนลุม
ไอ้ผู้ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อนไอ้ผู้ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน
เขาโดนลุม มาช่วยเขาเร็วนี่
อย่า มาแล้ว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  ไอ้ผู้อยู่ตรงนี้แหละมึงอ่อน
อ่อนพ่อ
ถ้าเคลียร์เกาะสองค่อยไปเกาะสอง มึงก็จอกกันไป
เสียดายเพราะตัวกูมีชิป
ฮะ
ตัวกูมีชิป
เออห้ามตายห้ามตาย อะไรผมอะไร
พวกมึงไปกันหมดเลย เดี๋ยวกูจะยิงอันนี้ใส่อย่างเดียว
เอาอะไรเนี่ย ผมยิงมันไปข้างหลังครับผมงงมากเลยนะครับ
กูต้องการ skill ต้อง skill เลย
โอเค ดันแสง EP 5จะไปตีรอนะครับ ฝากกดใจกดติดตามด้วย
เห็นอะไรไหม
แต่ตอนนี้
เห็นอะไรที่มันบินมาด้วยไหม
ไม่เห็น กำลังตีอะไรดันอยู่เนี่ย แล้วผู้ชมได้ยินไหมครับถ้าไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วย ตอนนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วผมไม่เห็นเลยเนี่ย ว่าใครเป็นใครเนี่ยแสงอะไร
แสงเยอะ
ลงดันแสงเยอะมากเลย โอ้ยเอ้ย ดีนะที่ผมมีตัวช่วยคือ Water Body โอ้ยโอ้ย
Water Body
ผลโมจิหนาม ไอ้มอนพวกนี้มันเวลอะไรก็ไม่รู้แต่ผมเหมือนเวล 3,000 อะไรสักอย่างโอเคจะไม่ใช้ skill บินอีกต่อไปแล้ว รอให้แบกนะเนี่ยพวกเองเนี่ย
เราจะไปรอที่เกาะสอง
มาแล้วครับพวก ไอ้พวกนั้นนะมาช่วยหน่อยสิ เอามอนอยู่ไหนอะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใครมันจริงหอยอยู่ตรงนั้นวะ
มาแล้ว
ทำไมมันมีคนมารอนี่คนหนึ่งอะ โอ้มันรอมันหมดเลยนี่
มันช่วย โอ้ย
งั้นเขาต้องไปช่วย
มันรอเขาแบกก็ดี ไอ้ผู้อย่ามา ก็สุดท้ายค่อยมา
แต่เขามาแล้วไม่ทันแล้ว
รออยู่นี่ผู้ก็สุดท้ายค่อยมา ตอนนี้เราก็กำลังลงดันอยู่นะครับกำลังแบบเหนื่อยมาก ถ้า EP 5มันยังไม่ครบ skill ก็ EP 6ก็ตีรอ เอ้ยติดอะไรเนี่ย ไอ้พวกนี้มาแล้วไอ้พวกนี้มาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโคตรค้างเนี่ยโทรศัพท์ผมมัน โอ้ยแสง บอทยังใช้แสงพวกเองยังใช้แสงเนี่ย
ก็ใช่ไงพวกเราคือกองทัพแสง
แต่เขาคือกองทัพพระ
ไม่เองคือพบ ไม่เองคือไอ้นี่
พวกเองเนี่ยนะเดี๋ยวเตะกลับกุฏิเลยเดี๋ยวหลวงตากลับกุฏิ โอ้ยมาแบกไอ้พวกนี้ลงดันอย่างแหลกเลยอะ ไอ้ผู้ออกมาก่อนก็ได้นะจะตายอยู่แล้วนะเอง
ยังไม่ตายเลยเขาอ่ะ
ดูเขาเนี่ยเลือดลดแค่นี้เดียว
เนี่ยก็ยังไม่ตาย
ตรงไหนวะไปตรงไหนไปตรงไหนวะ
ก่อนสิไปฝั่งนู้น นู่น เห็นกีตาร์เขาไหมที่เขายิงไปฝั่งนู้นนู่น
ตรงนู้น
หรือไม่ก็ตาย
ยิงไปอีกดิยิงไปอีกดิ
ฝั่งนู้น
ยิงไปอีก
ฝั่งนู้น
ยิงไปอีก
ฝั่งนู้น
ฝั่งไหน
เห็นกีตาร์เขายิงไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว เขาเห็นเงาเนี่ยไม่ต้องยิงแล้วกูเห็นแล้ว
เขาจะไปช่วยด้วยอีกคนหนึ่ง
ยังจะมาอีกเดี๋ยวก็แบบช่วยเขาด้วยอะไรอย่างนั้นน่ะ ดีตอนที่ผมยังไม่ได้เอาไปคิมมันบอกช่วยโพช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห
เขายิงกีตาร์ลูบุไปรัวๆ
เฮ้ย ไอพวกนั้นตายเหรอ ไอ้ผู้เห็นพวกนั้นไหม
ก็จำได้มันบินไป
เดี๋ยว water body ก่อน
ไปช่วยแล้ว
ไอ้พวกนั้นมันอยู่ไหนวะ
อย่าบอกตายห่าหมดแล้ว
มันตาย ยังไม่
บินมาแล้ว
เห็นใครเลยอะ
บินมาแล้วไม่เห็นใครเหมือนกัน
แต่เขาคนเดียว
เขาบินมาแล้ว
แล้วก็เจอแต่ไอ้บอทโง่งี่เง่าแล้วรอให้มันเขียนว่าตายหรือเปล่า ผมไม่รู้นะมันตายหรือเปล่า ไอ้ผู้ช่วยด้วยจะตายอยู่แล้ว
เขายิงไม่โดนแม้แต่ดอกเดียวเลยนะ
ไอ้พวกนั้นมันไปไหนแล้วเนี่ย
skill เขาโหลดอยู่
มันอยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไง มันไปมัวทำอะไรอยู่ไม่รู้ อ๋อไปรอรีเลือดมันจะตาย มันอยู่ ปอดแสงอยู่ไหนบู
อยู่บนหัว
อยู่ในหัว กอสีเคีย มาแล้วกอสุดท้ายกับการลงดัน
ทำไมครั้งนี้ลงดันไวแปลกๆวะ
แปลกๆอะไรช้าช้ามันรู้สึก ก่อห้าอยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่ตรงนี้เห็นแสงเขาบินมาไหม
เออเจอแล้วเจอแล้วมันเหมือนรูมเลยอะ เข้าพอเข้าไปอะ ไอ้พวกว่าอย่าเข้าไปแทงเถอะ มันอยู่ไหนวะ
นี่อย่าล่อเข้ามาหาเขาดิ ตีในบ้านเลยใช้มากดในบ้านเลย
มันบอสอยู่ข้างล่าง บอสอยู่ข้างล่าง บอสออกมาหมดแล้ว
โอ้โหขึ้น 20,000 น่ะ
โอ้ย บอสออกมาแล้ว
เขาใช้ได้แค่ skill 2กับ skill สุดท้าย
ทำไมอ่ะ
เพราะ skill 1มันยิงไม่โดนโอ้โดนด้วย
โอ้ย What I fuck you
กูจะคอย support อยู่ด้านล่าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาแบกดันแสงเนี่ยก็ต้องเจออะไรแปลกๆด้วย ตอนนี้ผมใช้ skill แน่ว่ามัน bug นะ
ว่า ทำไมใช้ skill 2ไม่ได้
skill ไม่อย่างเบาเลยอะ ขึ้นแค่1,000นึงอะ โคตรเบาไม่ใช่ขึ้นเป็นร้อยอะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ตัวเองใช้ water body ไง
เขาไม่ได้ใช้เขายังไม่ได้กดเลย เขาแบบ มันใช้ skill เนี้ย เนี่ย แล้วล้นเดียว มันแปลก มากๆแล้วมันต่อยเขา ต่อย
คือเองล่อมาหาเขาบ้างก็ดีนะเขาจะได้ยิงโดน
ลดละ10อะ มันต่อยลดละ10เองอันนี้ก็ลดเป็นร้อย โอ้ย water body ล่ะ
ล่อมาหาเขาบ้างก็ดีนะเขาจะยิงโดน
โอ้ย โอ้ย9 นาทีแล้ว9 นาทีแล้ว
9 นาทีหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ใน การอัดวิดีโอ9 นาที ขอฆ่าบอสนะเว้ย
ลูกน้องไปไหนหมด
ไอ้ภูยาหยุด
หยุดละ
มันใช้ skill อะไรหาใส่เขาก็ไม่รู้
เหลือ
ตายแล้ว บอสตาย เหลือไอ้ตัวข้างใน
เหลือ
เขาว่าไวกว่าเดิม ไอ้ภูบอสอยู่ไหน
อยู่ด้านในหมดเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวเขาลงไปเอง ลงไปกัน เดี๋ยว
ช่วยด้วยเขาเจอตัวที่มันอยู่ด้านบน
ไอ้ภูลงมา เขาอยู่ข้างล่าง ข้ามเลย ถ้าไหวอะ ตอนนี้ผมกำลังต่อยอยู่
อย่าลืมจัดการด้านบนด้วยนะ
ต่อยอยู่ เขาอยู่ข้างล่างอะ
เขาจัดการด้านนอกเพราะมันมีตัวหลุดออกมา
ตอนนี้เขาอยู่ ไอ้ภู ข้ามเลยเขาอยู่ข้างบน
เขาแหลก
เอ้า double jump ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย ขอโทษครับที่พูดจาหยาบ มันอยู่ไหน ไอ้ภูมันอยู่ไหนเป็นนึงปลด skill ก่อนมันอยู่ไหน
อยู่ด้านล่างตรงเนี้ยมึงเห็นจุดแดงๆไหมล่ะ
แล้วมันลงไปทำไมเนี่ยรำคาญมันเนี่ย
ขึ้นไปด้านบนแล้วลงไปหามันดิ
ลงมาแล้วลงมาแล้วเฮ้ยมันออกมาแล้ว
สวย เร็วๆเหลือ3 นาทีแล้ว
ไอ้ไก่ อะไรกากเราตายมันตาย
อะไร
ไอ้เจนั่นน่ะตาย
ฉัน
โอ้ย ไอ้ภูมาฆ่าฟินิกซ์ดิรำคาญ หน้าหี เอ้ย
skill อะไรวะ
บิน ไงเพื่อน
ทีนี้เขาก็เดินทางสะดวกแล้ว
โอ้ รำคาญฟินิกซ์ โอ้ยโอ้ย จะ
ขึ้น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 
โอ้ย ไอ้นี่มัน ท้า PVP นะไอ้ฟินิกซ์ ไอ้ผู้ค่ายฟินิกซ์ โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย